ทุกคนครับตอนนี้นะครับ เราเจอยายปอบกำลังทำพิธีอะไรไม่รู้นะครับผม เราเนี่ยไม่กล้าเข้าไปยุ่งนะ เพราะว่าปอบตัวนี้มันน่ากลัวมากเลยนะ
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ผมเบจคนเดินป่านะครับผมก็วันนี้นะครับ ทุกคนผมก็ได้มากับเพื่อนเบสนะครับผม
ก็สวัสดีครับผมเบสพาลุยนะครับ
ก็ฝากเข้าไปติดตามเพื่อนเบสด้วยนะครับผมใครที่ไม่ได้เข้าไปติดตามนะครับผมเบสพาลุยภาษาไทยนะครับผมก็วันนี้นะทุกคนผมเนี่ย กับเพื่อนเบสนะก็จะพาพี่ๆเนี่ยกลับมาซุ่มดูยายปอบกันนะครับผมเพราะว่า ครั้งที่แล้วเนี่ยผมโดนยายปอบเนี่ยไล่ทำร้ายนะครับผมที่ผมมากับพี่ตังนะครับผม ผมเนี่ยโดนยายปอบเนี่ยบีบคอนะ แล้วก็ ไอตอนที่ผมเจอน่าจะเป็นผีปอบฟ้านะครับผมเพราะว่า มันลำนะทุกคน ยายปอบเนี่ยลำนะน่ากลัวมากเลย ก็ไม่รู้ว่าวันนี้เราจะเจอเปล่านะครับผมวันนี้นะทุกคนผมเนี่ยจะมาซุ่มดูนะครับผมไม่รู้ว่าเราเนี่ยจะเจอหรือเปล่านะครับ ก็โอเคทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยไปเลยดีกว่าครับผมและก่อนที่จะไปรับชมคลิปผมนะครับผมขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งตามให้ผมแล้วก็เพื่อนเบสด้วยนะครับผมโอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปเลยดีกว่าครับผมไป นี่เลยนะทุกคนก็เป็นทางเข้าของบ้านยายปอบนะครับผม
เราจะทำข้าวไปเลยนะครับทุกคน
เบสต้องระวังตัวด้วยนะ
ได้ได้
ได้ยินเสียงอะไรไหม
ก็กล้องผมก็มันจะคุ้นๆหน่อยนะครับคน
จิ้งหรีดนะตัวนี้เจอปะเจอตัวไหม
ไปแล้วลงมือแล้ว
เจอรูมันปะ
ไม่เจอ
อร่อยนะจิ้งหรีด น้องบอลเนี่ยชอบกินมากเลยนะจิ้งหรีดเนี่ย นี่เลยนะทุกคนถึงแล้วนะ บ้านยายปอบนะทุกคนโอ้โห พี่ๆดูดิน้ำเนี่ย ไหลมาจากไหนไม่รู้นะครับผม น่าจะเป็นน้ำป่านะครับ
แล้วนึงนะผมผัด
เป็นไรเบส นี่นะครับก่อนที่เราจะเข้าไปบ้านยายปอบนะเราเนี่ยจะเจอศาลตายายนะเดี๋ยวเราต้องไหว้ศาลตายายก่อนนะครับผม
ทีนี้เขาเรียกอะไรนะ
ศาลตายายเบส
ผ่านทายาใช่ไหมครับ
ก่อนที่เราจะเข้ามาบ้านยายปอบเนี่ยเราต้องไหว้ก่อนนะ
เดินทางเข้าไปต่อแล้วทุกคน โอ้น้ำนี่ไหลมาเต็มนะน้ำนองพื้นนะทุกคน
น้ำมาจากไหนน่ะจากบนเขาเหรอเบส
ใช่ฝนตก
อืม
ตก
น้ำเยอะมากเลยนะ
น้ำนี่ไหลนองเต็มพื้นเลยนะทุกคน อ่า ไปบริเวณบ้านคุณยายแล้ว ตำรวจแล้วน่าจะไม่มีใครอยู่นะ
ใช่ตอนนี้เนี่ยก็ประมาณหกโมงครึ่งนะทุกคนหกโมงเย็นนะครับ ต้องระวังตัวนะเพราะปอบตัวนี้น่ากลัวมากเบส เพราะที่กูมา
ว่าน่าจะไม่ใช่ปอบว่าน่าจะไม่ใช่ปอบคุณยายหรอกน่าจะเป็น
ปอบฟ้าน่ากลัวมากปอบไม่ได้มีแค่ตัวเดียวนะที่เนี้ย
ใครยากินเรื่อง นี่คือยาอะไรทุกคน
เอ้ยไง ยาที่ กูแล้วก็พี่ตั๊กเนี่ยเคยเอามาให้คุณยายไง
อืม
มียาหม่องเลยด้วย ดูทุกคน เหมือนเขากินไปด้วยนะเนี่ยยาอะไรไม่รู้นะ ยาแก้ปวดมั่งยาแก้อะไรบ้างนะเต็มเลย
ผมก็ไม่รู้นะเรื่องยา
เออแล้วยายไปไหนวะเราเจอแต่ยาแหละ
อืม อืม เขาไม่รอใช้คนแรก
ยายครับ เฮ้ย
อะไรเจ๊
เมื่อมีใครแอบมองเราไม่รู้เบส ยาย วันนี้พวกผมมาเยี่ยมนะพวกผมมาดีนะครับผม
เขาอยู่ใต้บ้านหมด
ไม่รู้เหมือนกันอะ
มันเดินมามันจะเกาะขาเราได้ ไปดูที่ไหนต่อ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวหาดูบริเวณรอบๆบ้านก่อนเบสเพราะว่ายายเนี่ยเจ็บตัวนะตั้งแต่สู้กับลุงผีโพงอ่ะ ใช่เจ็บตัวคงยังไม่ไปไหนไกลหรอกนะทุกคน เออเออระวังตัวด้วยนะเบส ใต้ถุนบ้านไม่มีนะครับผม โหฝนตกวันสองวันนี้คือน้ำไหลแรงมากเลยนะครับ
ไหลเลยนะไหลพอน้ำมันเข้าเลย
อืม
ผมไม่เคย คือปกติอะไรเลยนะ
แล้วยายไปไหนวะเบส
ฮะ
ยายไปไหน
ไม่รู้ นี่จะเราจะลองไปดูที่หลุมศพ
อ่ะ รอบที่เรานี้ต้องระวังตัวได้เพราะมัน จู่ๆมันเหมือนมันหายตัวได้อยู่เข้ามาบีบคอด้านหลังกูอะ
อืม
อยู่บนหลังคาด้วยเพื่อ อยู่บนหลังคาก็ได้
อืม เป็นราคาตรงนี้จะไม่มีนะครับ ก็ เดี๋ยวก็เป็นเรื่องของป่า
ยายครับ
อันตรายนะ ที่นี่ก็ไม่ได้มีแค่คุณยายคนเดียวนะครับ
เฮ้ยเบส ปิดไฟปิดไฟ ปิดไฟกันดิ ปิดไฟ แต่ปิดไฟแต่เดี๋ยวยายเขาเห็น เบาๆเบาๆ
ทุกคน ตอนนี้นะครับผมเจอ เฮ้ยยายปอบนี่ว่ะ เดี๋ยวต้องปิดแฟลช กดก่อนแล้วก็ปิดแล้วก็ค่อยกดใหม่ ใช่ ทุกคนครับตอนนี้นะครับ เราเจอยายปอบกำลังทำพิธีอะไรไม่รู้นะครับผม เราเนี่ยไม่กล้าเข้าไปยุ่งนะ เพราะว่าปอบตัวนี้มันน่ากลัวมากเลยนะ
อืมอืมอืม อืมขึ้นบน
เงียบๆเราต้องนั่งซุ่มดูเงียบๆนะครับผม เดี๋ยวผมจะถ่ายให้พี่ๆดูแบบ ยาวๆไปเลยนะว่ายายปอบเนี่ยทำอะไรนะครับผม ได้เจอไหม เราเนี่ยไม่กล้าเปิดไฟนะ
ก็ ก็คือ อยากจะรู้
เห็นไหม โอ้ทุกคนตอนนี้ยายปอบ ลำอยู่นะครับ ลำอยู่ใกล้ๆหน้าศพเลยนะนั่นน่ะ พี่ๆเจอไหมผมไม่กล้าเปิดไฟนะครับผม ถ้าผมเปิดไฟแล้วกลัวว่า ยายเนี่ยจะรู้นะครับผม เลยผมเนี่ยจะนั่งซุ่มดูเงียบๆนะ เดี๋ยวเราเข้ามาใกล้ๆดิ พี่ๆเจอไหม ทุกคน
อย่าเพิ่งตัดไฟ ลองซุ่มดูก่อน ว่ายายเนี่ยจะทำอะไรต่อ ขอขาตัวละ อย่าเพิ่งเปิดไฟ ตอนนี้มือกูสั่นหมดแล้วเบสเอ้ย เบสระวังตัวนะ
อืม
ยายหันมามองแล้ว เฮ้ยเบสเบส ระวังเบส ยายครับ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ปิดไฟก่อนเบส
ไปถึงบ้านแล้ว
ยาย เบสระวังตัวด้วยนะ เบสระวังระวัง ยายครับใจเย็นนะผู้ผมมาดีครับ
จะเดินเนี่ย ไม่ใช่แล้วตัว มันไม่ใช่แล้ว
แป๊บนึงถอยก่อนถอยก่อน
ก่อนนะก่อนนะทุกคน
ถอยตั้งหลักก่อนนะครับ เมื่อกี้แม่งมือสั่นเลยอะเบส
อืม
ทุกคนขออภัยคำหยาบนะ ผมกลัวโดนทำร้ายมากเลยอะ
เป็นคนหน้าต้นไม้นะ เพื่อมาแต่หัวครับทุกคน นี่ไง อืม อืม
เฮ้ย
เห็นไหม มันเดินตามมาแล้วทุกคน
ยาย
ขึ้นบ้านนะ ขึ้นบ้านมา มาเร็ว
ยายค่อยๆคุยกันนะครับ เฮ้ย ระวังว่าเบส
เดินเข้ามา เป็นใจนะ
ใจเย็นยาย
ยายครับใจเย็นครับ อืม อืมผมจะกินอะไรครับ
เบสไม่รู้แหละเฮ้ย เฮ้ย
แกมาเอายาป่ะ
อะไรนะ
แกมาเอายาแบบเห็นแกไม่หยิบยาอยู่นะพวก อืม
ยายครับ เฮ้ย เบสระวังระวัง ยายใจเย็น เบสไปหนึ่งเรากลับไปถอยตั้งหลักก่อน ปิดไฟก่อนปิดไฟ ปิดไฟก่อน เฮ้ย
กูตามมาด้วย
ไทยนาเลยชิเก้เกอร์ ระวังนะเบส ระวังนะ อุ้ย ตัวอะไรกัดวะปะเนี่ย โอ้
โดนนอนเนาะ
คันคันมากเลย
โดนนอน
ไหน
อ่ะ
ไม่มี มันเป็นแมลงอะไรไม่รู้เบส
นอนโดนนอน
อืมถ่าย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  ถ่ายนาชิเคเกอร์ ยายวิ่งเข้าไปในกอไผ่ละ
ทุกคนมือสั่นนะทุกคน
ยายไปไหนแล้ววะเบส
ไม่รู้
ลองไปดูในกอไผ่นะ เฮ้ย เฮ้ยเบสเบส ไอ้เบส เฮ้ย มันตามผมมาทุกคน ทุกคนเจอไหมมันอยู่นู่นนะ ตอนนี้นะทุกคน ผมจะต้องรีบ หาทางออกจากที่นี้นะ มี ยายปอบไล่กัดผมนะครับ ผมจะกลับไปหาเพื่อนเบสนะครับผม เบส ไอ้เบส อะไรนะ ไหน เฮ้ย ยายค่อยคุยกันนะครับ เบสไปแต่ว่าเรากลับกันดีกว่า ไปก็โอเคทุกคน เมื่อกี้เนี่ยยายกำลังทำอะไรอยู่ไม่รู้นะครับผม
ผมมีเพียงแค่นี้นะทุกคน
เบส เมื่อกี้เหมือนยายทำพิธีเรียกวิญญาณอะไรสักอย่างนะ
ใช่
น่ากลัวมากเลยทุกคนก็โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะเดินทางกลับบ้านเลยดีกว่านะเพราะว่ามันอันตรายนะครับผมเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าครับผมไปกลับกันดีกว่า